สวัสดีครับ ผมนมเปรี้ยวครับ
มา
กับหนูดีจ้า
เดี๋ยว
มาอยู่ใต้ต้นไทรย้อยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> อยู่ใต้ต้นไทรย้อย ซึ่งมีโอรนซาเยอะมากเลยนะคะ
อ่าเดี๋ยว มาแม่แม่ดูนะ
เปรี้ยวมาลูกมาสิฟาดนะ
อ่าดูนะ ดูดู เอาเออ
เออขาดซะเนาะ เออ
เออ
ดูหน้าหมาหน่อยที่มันไหม <laughs> หน้าคนมันหน้าหมามันเปล่า <laughs> เออพ่อลูกเขานะคะ ดูลูกดูลูกหดแล้วโอ้ ขาไปอยู่ตรงหูแล้ว โอ้
หางสั่นเลย
หางสั่นดิกๆแล้ว
กลัวกลัว
เออ โอ้
เฮ้ยหนูดีกลัวเลยลูก
เออที่สวนสมเด็จ ย่าบ่
อ่า
สวนแม่นะคะสวนแม่จังสวนสาธารณะประจำจังหวัดสกลนครนะคะเด้อ
แม่
เป็นยังไงลูกเป็นยังไง เมาบ่เมาบ่ ยางได้บ่อ้าวโหโอ้โห
มาเอาเปรี้ยวเอาเปรี้ยวมั่งเอาเปรี้ยวมั่งเอาเปรี้ยวมั่งมา
ต่อไปเปรี้ยวนะคร
นะเอาเปรี้ยวัแม่
บ